ผู้ว่าจังครับ เราไม่ได้หมดละ
ให้ลูก ไปตรงโต๊ะตรงโต๊ะฮะ เออปวดเลี้ยวเฮียกะ
ลูก
ไหนมาเนี่ย
ฮะ
ลูกไหนมา
อยู่แถวนี้แหละครับ
เห็นหน้าเลย
เอาไปย่างที่แล้วมาครับต้องหันเด้อ
ตอนนี้เราก็แวะมาดู
บรรยากาศดีนะ
ครับผม สโมสรนะฮะตอนนี้ท่านรัฐมนตรีก็มาทักทายกับ สมาคมแม่บ้านกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะที่ เปิดครัวหนองเล็งทราย2 กับ 3 นะฮะ อันนี้บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูครับ
มา
เรามีผลิตภัณฑ์ชุมชนนะฮะเป็น รัฐวิสาหกิจชุมชนครับก็นำสินค้ามาวาง จำหน่ายด้วยนะฮะ
เราไปแอลม่วนก็อสม
ม่วนเจ้า
ให้ไปเอ็มก็
ไปเจ้า
ไปทะเลดีกว่า
แอมกำไปทะเล
<laughs>
ไปตัวเอ็มละ
เอาเนาะเดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวต้องเครื่องเนี่ย
แม่บ้านจริง
มีสินค้าเยอะแยะมากมายนี่เป็น กระปุกออมสินนะฮะ กระปุกออมสิน มีอย่างพังปลาล่ำปลาเหลียครับนี่
มีแหนมหมู
แหนมหมู
ห้าดาว
นี่ ของหมูไหนนะหมู่บ้านไหนนะ
บ้านปะตึง
ปะตึง นี่ นี่ แหนมหมูปะตึงใต้นะฮะ นี่เป็น
ได้ออยละได้5 ดาว
ได้5 ดาวด้วยแล้วครับสุดยอดนะครับโอ้ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นเอกเลยค่ะ นี่ แหนมหมูบ้านปะตึงใต้นะ5 ดาวอย.ได้รับหมดนะครับ นี่
ได้ครับพี่ ต่อลอยได้ครับ
นี่ก็ก่อนกลับก็ทักทาย กับพี่น้องชาวบ้านนะฮะ
อยู่หรือยังอยู่หรือยังคนอยู่หรือยัง อยู่นั่นไหน
ทำอะไรไม่ไหนเป็นอะไรยัง
ตอบมาคนกับลูกมาครับ คนใจเดี๋ยวผมจะไปหาอยู่
ตอนนี้ก็มีการยื่น
ต้องไปมอบนโยบายเพราะว่าผมได้รับมอบหมายดูแลจังหวัด
หนังสือ เยอะแยะมากมายนะฮะ หลายโครงการเลยทีเดียวครับที่ นำเสนอนะฮะเป็นเอกสาร
ที่ปรึกษาได้ไปได้ตาม
เดี๋ยวผมจะไม่มอบนโยบาย
ครับ
ล้อมแล้ว
จัดเลี้ยงได้ท่านไหม
เป็นไงบ้างครับท่านสทสรุปปิดคลิปให้ผมหน่อยครับผมเรามาด้วยกันตั้งแต่คลิปแรกและคลิปนี้คลิปสุดท้ายครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการมาเยือนของ
ก็โครงการหลายโครงการครับรู้สึกว่าจะ โอเคแล้วครับผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ครับผมโครงการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้านปลูกแคนตาลูปปลอดภัยแล้วก็ กลุ่ม กรชุมชนกลุ่มเลี้ยงปลาเนี่ยขออนุญาตฝากอันนี้
ได้ครับผม โอเคครับ ก็ถือว่าท่านสทสายันก็ได้ ส่งข่าวมาแล้วก็ ไปถ่ายคลิปวิดีโอที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาที่มหาวิทยาลัยพะเยามาด้วยกันแล้วก็ท้ายนี้คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณสทสายันด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานของเทศบาลตำบลสีถ้อยครับที่เดินทางไปพร้อมๆกันนะฮะ และตอนนี้ กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะฮะท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกดร.ธรรมนัส พรหมเผ่าครับ พร้อมคณะ ก็ กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะฮะ